ว่าทุกวันนี้เขาแข่งกับเจ้ามือโดยการรูดวิ่งรูด
หวยหุ้นอะไรเขา
บางคนทุนน้อย เจ้าว่ามีบอกเงิน38 บาทตัวละบาท ถ้าตัวละ5 บาท38ประตูก็ร้อยเท่าไหร่อ่ะ190ถ้าตัวละ10 บาท300กว่าบาท380เนี่ย บริหารใส่งบตัวเองเราจะหนักจะอะไรก็อยู่ที่เรา เนาะ ต้องคิด นะครับ คิดเนี่ยเข้าบ่หูเราคิดเผื่อ นะครับอย่าไปคิดเอาตัวเดียวโอ้ยเฉียน นะหนักๆถ้าเลขหางเดียวมันมี4หางเลยเนี่ยกลับด้วยบนล่างรวมแล้ว4หางนะ เห็นไหมแค่ขนาดแค่หางเดียวนะถ้าเล่น จริงๆมัน4หางคุณนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำแบบไหนจะได้ตังค์นะคิดแบบเราหาเงินนะครับอย่าเล่น ถ้าเล่นก็คือได้เล่นนะแต่ไม่ได้ตังค์ <laughs> ได้เล่นแล้วคนก็ขอได้เล่นก็เอาว่าเอาเงิน นะถ้าคนหาเงินเนี่ย เขาให้ได้เขาคิดเขาให้ได้ นะครับอ่ะตามนี้นะหน่อยลาวต่อไปนะ เมื่อพูดถึงธกส.นะครับธกส.น่าจะลงในกลุ่มต่างๆนะน่าจะเห็นหมดแล้วนะ ใครยังไม่เห็นนะพิมพ์ธกส.รัฐบาลเดี๋ยวอาจารย์จะ ขึ้นให้เดี๋ยวตรวจเช็คในระบบนิดหนึ่งนะครับในระบบว่า เดี๋ยวสัญญาณมันหลุดไหมนะให้พิมพ์คำว่าธกส.รัฐบาล นะครับพิมพ์น้อยซอยกัน <laughs> น้อยอย่าล่อเอานะพี่น้องช่วย พิมพ์ให้เห็นคอมเมนต์ขึ้นจักหน่อยคือตรวจสอบไหม นะคือตรวจสอบนะคือให้ต้นทางรู้ว่าตอนนี้ นะมี อยู่ประมาณ590กว่าคนดูเนี่ย นะอาจารย์สื่อสารอยู่เนี่ยนะทุกคนได้ยินรับรู้ในข้อมูลเดียวกัน ในขณะเดียวกันเนี่ย อาจารย์เห็นข้อมูลอย่างนี้นะ มันเคยมีโค้งสุดท้ายรัฐบาลอาจารย์พูดอยู่คนเดียวอาจารย์มาฟันเม็ดเดียว ปีที่แล้ว ข้อบ่มีนะคอมเมนต์ไม่ขึ้น นะออกตัวเดียวที่ตามที่อาจารย์บอก ไม่มีใครได้ ก็ได้อาจารย์คนเดียวนี่แหละก็เป็นลักษณะนี้แหละพอออกมาทำไมหมุนติ้วๆไม่น่าไม่มีคน เม้นนะตอนนี้ก็เลยดูโทรศัพท์อยู่3เครื่อง แต่เครื่องที่ไลฟ์มันอาจจะขึ้นช้าอยู่ประมาณเกือบ1 นาทีไหมมันรีเลย์นิดนึง นะครับช่วยพิมพ์นิดหนึ่งเด้อ ช่วยพิมพ์นิดหนึ่งนะครับพิมพ์ธกส.
แล้วก็ รัฐบาลนะครับธกสรัฐบาลใครได้ยินแล้วธกสรัฐบาลนะครับ500กว่าคนดูนะ เอาชื่อนะ และ ถ้าไม่ทันก็แชร์ไปเฟซส่วนตัวไปดูนะครับธกสอาจารย์ฟันไปที่9เม็ดเดียว298นะครับเน้นนะ9889ธสชอบ3ตัวแตกเด้อพี่น้อง ธกสชอบ3ตัวแตกตรงๆเคยมีมาแล้วเด้ออาจารย์ให้แบบนี้นะ หลายๆสำนักนะรัฐบาลที่ฟัน9แต่อาจารย์ว่ามันจะมาธกสพระสูตรคำนวณได้9นะมีอยู่3หาง92 94 98นะบนล่าง ไปกับนะเน้น298อันนี้คือธกส นะครับ ออก พรุ่งนี้นะครับออกวันที่16นะครับอย่าไปรอวันออกพร้อมรัฐบาลเจ้าก็สิพลาดเด้ นะโอ้ยลืม นึกว่าออกวันที่17นะเพราะนั้นเห็นแล้วก็รีบเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าช้าพรุ่งนี้9 โมงเขาก็ มารับเลยนะ <laughs> เพราะมันออกเร็วนะครับ นั่นคือธกส ออกทุกวันที่16ของเดือนนะเห็นแล้วเนาะ อย่ารอนะทุกคนอย่ารอนะครับต่อไปรัฐบาล เดี๋ยวรัฐบาลอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ ตัวเดียวเนี่ยเกือบ50ใบ อยู่ใส่ละกระเป๋า <laughs> ไปซื้อมาตั้งแต่ต่างจังหวัดเดี๋ยวจะให้ดู กระเป๋าดูดซับนี่แหละ พิมพ์รัฐบาลได้ นะครับรัฐบาลตัวเด่นของอาจารย์นะงวดที่แล้วให้4และ5มันออก5 4 4เนาะ มาบนงวดก่อนให้5 4มันออก5บน5ล่างก็คือ5 7และ8 5งวดนี้อาจารย์ตัวเด่นให้2กับ3นะครับ2และ3เป็นตัวเด่น เป็นล้านนะปีที่แล้วนะมันน่าจะหลุดอยู่3งวด นะครับเดินมาแบบยาวๆอันนี้คือตัวเด่นสำหรับใครจะเอาไปวิ่งนะครับวิ่งบนวิ่งล่าง แต่มีมาให้เห็นแน่นอนนะ มีมาให้เห็นแน่นอนนะครับ และจะมาขยายในชุดเต็มในชุดใบฟ้านะครับนะ เด่น2ก็มี2 3หางก็มี25 26 27นะเด่น3ก็มี35 36 37 มา แล้วจะบอกตัวที่ชอบแต่อาจารย์เคยบอกแล้วหลายครั้งแต่ชอบหนักถึงหนักมาก คือ3553 3553มันตรงกับทะเบียน บ้าน เลขที่บ้าน เพราะอะไรอะไรอาจารย์ไปทำอะไรมันได้5หมด <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวนะ สองเดี๋ยวนะรับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18ชุดเนี่ย นะครับ18ชุด เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ18ชุด นะ18ชุด หลายคือซื้อตัวเดียวเลยพี่น้อง <laughs> ซื้อ53และ35 18ชุด โอ้ยคือจิเบิงเดี๋ยวนะ หลายผดเดี๋ยวขยายก่อน โอ้ มันคือสิบ่เหมือนเด้อพี่น้อง18ชุดนี่ไหม ชุด5ใบ2ใบ3ใบอัดลากอยู่นี่ คือตัวเดียวกันทั้งหมดอ่ะ มักกระจัดตามเลข3ตัวนั่นแหละ หลายแห้งมันเบิ่งบ่ได้บ่หวาดบ่ไหวหรอกเดี๋ยวไม่ได้ถ่าย นะ18ชุด ถ้าชุด2ใบก็เท่าไหร่ละทุกคนมันไม่ใช่2นะ5ใบเนี่ยก็มีแต่5ใบอันนี้5ใบ2 5ใบ3ชุด5ใบชุด5ใบ4ชุด ชุด3ใบ3ชุดนอกนั้นเป็นชุด2ใบ อันนั้นตัวเดียวนี่แหละ จับตัวนี้เด้อ หนัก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  อาจารย์เล่น25 52 35 53นี่แหละ นะครับแต่ ในชุดใบฟ้าเนี่ยเล่นทุกตัวนะครับแต่จะหนักก็คือวัดกันที่ลอตเตอรี่คือเน้นไหม คือหมัก จะไปเล่นไอ้น้ำเซเว่นกันนัก คือกัน นะคือมันหมักตัวนี้ เกี่ยววันนี้วันที่15ไหม มี5เพราะ อาจารย์ไปทำทะเบียนรถ วันที่15คือวันนี้เพิ่งมา และวันที่5อาจารย์ไปทำบัตรประชาชนทำใบขับขี่เปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับ5หมดไหม ก็ เลยชอบ ประมาณนี้นะว่า5ตัวนี้แหละ แล้วทำบุญบ้าน และทะเบียนบ้านเลขที่บ้าน ก็ตัวนี้แหละนะที่ซื้อมันเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันหมดพี่ ในความสอบนะก็เลย บอกว่าถูก <laughs> รบกวนขอลาวอีกเนี่ยค่ะ เจ้าก็แชร์ไปหน้าเฟซตัวของแล้วก็ไปกอเบิ่งเอาตัวคุณออกนะก็สิ้นสุดการไล่แล้ว เมื่อกี้ก็บอกไปแล้ววิ่งรูด5นะเจ้าจะไปแคปให้หยังแคปไปหน้าเฟซตัวของแล้วก็ไปกอเบิ่งย้อนหลัง นะใครแชร์ลงกลุ่มแล้วก็ไปลบออกนะ